สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ฮอดงานแล้วครับ อำเภอเมืองยโสธร สถานที่ กว้างขวางดีครับ โรงเรียนบ่นี่ โรงเรียนเนาะ สนามบอลเลยครับ สนามบอลบางใหญ่เลย แต่ว่าอุปสรรคก็คือ ฝนรินอยู่คือเก่าครับ ทีมงาน น้องๆคอนวอยครับ
น้ำยังกระยาคอยมันไหล
กินข้าวไปเสือ
กินสองรอบแล้วครับ
ห่วย เป็นแต่จ่อยแท้
พอขามาแล้ว
ไป ไปใส่ ไปซื้อหยัง ซื้อกับเขาวอ่ะ
ครับเขามาจากเจ้าภาพ
บ่ ทีมงานได้ทีมงานคอนวอยเขา พ่อค้าแม่ค้ากำลังลังมากครับ นี่ครับผมมาหอดพวกออกจากนี่บ่ได้เลย <laughs> ตรงนี้เป็นอีหยังนี่ศาลา ศาลาอเนกประสงค์
ยังเขาไอ้
เป็นตะคนหลายอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ สนามยางมอเลยแต่ว่าโอ้บ่น่าถือพายุเลย
เขาจะว่าสนามบอลมือวันจันทร์มาเตะบอล
วันจันทร์ มื้ออื่นเนี่ย
หมอลำบอกแล้วเขา
โอ้ยดีสิตีได้สิบ่เละปะโทษ
เขาจะว่าแข่งกีฬามันต้นแล้ว
อุ้ย มื้อนี้วันอาทิตย์ครับ หมอลำมาลง แล้วก็ฝน ตกเละๆนี่ครับ แล้วก็มื้ออื่นวันจันทร์มีการแข่งขันกีฬาครับ ฟุตบอล เอามันสิเป็นไปได้จังใด <laughs> เป็นไปได้จังใด หมอลำลงก็เละแท้ละครับมื้อนี้ เนี่ยฝนบ่หยุดเลยครับปล่อยๆอยู่ตลอด โอ้ เหตุผลที่บ่อยากออกจากศาลากับฝนตกครับจืนครับนี่แหละเหตุผลหนึ่งก็คือ <laughs> เสียบแบตไว้ครับ แบตเบิดเลยครับ แบตเบิดมาในทาง บ่ทันได้ซื้อ power bank อยู่ ปลั๊กใดก็เต็มครับบ่มีหูว่างเลยครับ บ่มีหูว่างเลย
มานำรถบัสอื่นอย่างไรจอดอยู่ที่บ่ได้จอดแต่จะได้ปั๊ม
ให้เพิ่นพากันกินข้าวแล้วครับ
หิวมาตะบัน บันยังเขาเรียนอยู่เลย หิวมาตะบันนั่นแหละ
พุ่น กินไปเขา
ฮะ
กินเขาไป
ยังก็
กินเขาไป
กินแล้วครับ
อันนี้ร้านครับ เดอะพลเดอะพล ว่ามันโทรศัพท์ผู้ใด
ฮะ
ว่ามันโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์เขาอะ
โหลดได้ล่ะ นี่มันมีเป
อู้กะขาดเนี่ยวะ
เอา ขาดใส่ขาดหูหรือขาด
ขาดมองไม่ค่อยเงียบมันเนี่ย
มาจะเก็บ
มันจะเก็บ
นอนนอนไว้เลย
มันนอนอายุมัด
เออพี่น้อง โอ้ข่อยเสีย
อูเสีย
เมื่อเช้านี่ ตี 5ข่อยมัดไว้ใต้นั่งร้าน
เอ้า
จะผู้ได้ไปแก้เอา
หายนะ
เออ
จำได้บ่บัด
อันที่เขาไปปลุกโตนั่นวะ
เออ
แทนที่ว่าจะลุกมาแล้วไอ้จะเก็บ มันมักเป็นแบบนั้นแหละ วันนี้เขาอยู่ส่วนหลายวันนี้
อูเสีย
ผู้มีกับมี
มันนำหาว่าอย่างไรเบิ่งเบิ่งเสียกเอาเดี๋ยวก็
รถมันตกหลุมแหม กูอะตกอูเลยกับตกรถมาเอารถนะลงเลย
เอาผูกอูในรถนะ รถต้องล้มอูขาด หยวกลงเร็วดิ คันนั้นบ่มีหลังคานะครับคันน้องผมนั่งมาคันน้องกะลานนั่งมา คิดว่านั่งมาแต่งานพุ่นนะขอนแก่นบ่ครับมาฮอดยโสเปียกบ่ คันนั้นครับ
เดี๋ยวก็ใส่แล้วแหละ
นั่งข้างหลังนะครับ
ไปยกกันกลางๆผู้เดียวเลย กระแทกขึ้นเลย นั่น
ง่ายแท้กลางห้อง
กระแทกขึ้นเลยล่ะ ล็อกไว้มาเลย
เนี่ย บ่ ตัวนี้มันใหญ่ประมาณ 2,000 กว่ามั้ง เฮ้ยแม่นบ่วะ ประมาณ 2,000 กว่าละผมนี่
ล็อกไว้ดึงยังไงง่ายทันแล้ว
เออ
เพราะอะไรนี่
บีบครับบีบบีบบีบมันมีตัวบีบมันอ่ะเออละ
ล็อกมาสามขาเนี่ยไม่ได้พอจัด
เบิดบ่เข้าอีกแล้ว
ลงดึงขาลงอีกกัน ดึงขาลงอีก โอ้ขาดเด้อ
พูนถ้าคุณสิเป็นหลังเวทีครับเวทีสิตั้งบ่น่ะตรงรถคันขาวๆอะ หน้าเต็นท์แดงครับ แต่รถเวทีมาบ่ทันฮอดอยู่ ช่างไฟมาบ่ทันฮอดครับเพราะว่ามื้อเช้าเพิ่นเก็บลำบากครับเก็บเวทีลำบากจืดแห้ง เพราะมันติดลมพร้อมบุตอนออก หมู่ผมก็นั่งรถบัสออกมาก่อน
อีกขานึงครับพอดี
เดี๋ยวจะหน่อยแบตมีหลายๆเดี๋ยวจะพายางออกงานครับ เดี๋ยวตอนนี้ชาร์จแบตแป๊บนึงครับ นั่นแหละครับไปไสบ่ได้เลยครับฮะ
อยู่บ้านไหน
ในอำเภอเมืองบ้านหยังเนาะบ้านนี่
บ้าน
บ้านยัง
บ้านห้องคาบ่
บ้านห้องคา
มันห่างคาเว้ย
ห้างคาเออ
บ้านหางคา
ห้างคา
บ้านห้างคา ห้างคาห้างคา ห้องขาเออ
อยู่โรงเรียน
นี่ครับสนามยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ ฝนยังบ่ได้เซาเลยครับ
นั่นแม่นั่นแม่
รถเข้าสนามติด คันใดก็ติดคันใดก็ติดครับ
ห้องห้องห้องว่าเป็นห้อง
รถเวทียังบ่ทันฮอดอยู่ครับขนาด
ห้องคา
ขณะนี้5:14 น.รถเวทียังบ่ทันฮอด เมื่อเช้ารถเวทีออกจากงานนั้นติดลมครับได้ขน รถขนของได้ขนของลงเอาแมคโครลากก็บ่ขึ้นมาซั่น เพิ่งออกจากงานนั้นได้ประมาณบ่าย 2ว่าซั่นครับ เนี่ยตอนนี้ผมอยู่งานล่าสุดแล้วครับอยู่ยโสครับอำเภอเมือง ยโส นั่งหลบฝนอยู่ครับ เม็ดเริ่มบางๆแล้วเนาะ บางบ่
เริ่มแต่ว่าคิดว่าจะมาถึง
เรียกอะไรกันซื้อมาม่า
แต่ว่าเวทีตั้งทันอยู่ติ ยังบ่ทันฮอดอยู่ครับรถเวทีบ่รู้ว่าฮอดไส
เกี่ยวดิเนาะ
น้องคนว่าก็นั่ง
บางบาง
โซเลกันถ่ารถเวที
รถมากพอมากินนะเดี๋ยวมากไม่เอา
กำลังเก็บมันอยู่ มาม่าต้มต้มกะละมัง จะกินไข่ไม่ได้ก็ไปกินมาม่าใส่ผักเยอะซื้อกะหล่ำมาสักถุงใหญ่นึงมาม่าสี่ห่อ
พ่อค้าแม่ค้าก็บ่ทันได้กล้าบ่ทันได้มั่นใจครับบ่ทันได้ตั้งร้านเลยครับ รถจอดแซวอยู่ครับ
เอามาดมกันโอ้ยเอามาดมกัน
แต่ว่าฝั่งถนนตั้งแล้ว ทางในบ่ทันได้ตั้งพ่อร้านเลยครับ พ่อค้าแม่ค้า
ถ้ามันตัดผมต้องส้มเนี่ยมันจะดูดีเลย
แต่ผมสิพายางไปเบิ่งกลางสนามครับ ไปทางใดได้เนาะ อ่ะผมไปจังหวัดไหนเด้อ ทางรอดไม่อยากรอดเล่า เนี่ยครับ เนี่ยเวทีจะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าทางเขาตรงนั้น รถน้อยๆเขาก็ติดลมครับ ยังอยู่กันแซวอยู่เมื่อกี้ รถเวทีสิเขาได้จั่งใดเอา ครับบรรยากาศรอบๆสนามดีเลยแหละครับ สนาม มาตรฐานเลยสนามฟุตบอลบักใหญ่เลยครับ แต่ว่าสิเข้าได้บ่ว่าซั่นเถาะไป สิได้เล่นบ่ย้านได้เล่นมื้ออื่นยามเว็นหรือบ่ ถ้าเบิ่งครับ เพิ่นสิตั้งแนวใด หรือสิมาทันตั้ง รถพ่อค้าแม่ค้าก็บ่ทันได้ลงของแล้วครับ ลงเป็นบางร้านบางร้านเพิ่นก็บ่ทันมั่นใจสถานการณ์คือกัน ผู้น้องๆแดนเซอร์ เข้าเต้นแล้ว ตอนนี้เต้นก็จื้นคักเด้อครับ เอาละครับพี่น้องถ่ายเบิ่งบรรยากาศงานมื้อนี้ส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวจั่งใดสิมารายงานความคืบหน้าอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันครับ ขอบคุญขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ